สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้า พบพ้อกับพอลล่ารากินีกะสวยกะหยัง คนสั่งกะหลาย พบพ้อกันยามบ่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาขึ้นต้นแต้ข่า หมากข่า หมากแต้ หมากข่าไปกินพี่น้อง เฮ็ดหยังล่ะ ตา เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง สบายดีป้าลุงดู
เออ ล้มเด้อ
มันมื่นนี่ล่ะ หันมาหาแม่ดู
ทางไม่โชว์บ้า
อ้าย สบายดีป้าลุงก่อน ไปเอาบักแต้นี่ มื่น มื่น มื่น
บอกได้ไหม
สบายดีป้าลุงได้ไหม
สบายดีจ้า
ลงมาเลยบักแต้นะ บ่ต้องลงมาหลายเด้อ มันมืดเด้อล่ะ บรรยากาศก็แคมห้วยพี่น้องเอ้ย เหมือนแคมห้วยว่าผิดแคมของ อยู่เดิ่นต้นแต้ข่าจ้า นี่จ้ะ อันนี้ก็คือต้นแต้ข่า ต้นเก่ามันก่นเนี่ยเนาะ ก่อนมันเกิดนี่มันโขดหิน ต้นนี้มันล้ม เหลืออีกสองสามต้น สี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เบิดบ้านมีอยู่ห้าต้นแหละ อย่าไปใกล้นะ บ่าวปีศาจอยู่ข้างบนพุ้นเด้อจ้า มันดีดเด้อล่ะ จับดีๆ เด้อ พอแล้ว พอแล้ว ลงมาแบบนี้ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันล่ะ ไปเก็บบักแต้เด้อล่ะ ไป ไป ไปบักแต้ใหญ่อยู่ พอแล้ว ย่านบ่แก่ เออ เบิดหยาบได้บักแต้แล้ว แก่อยู่บ่ พี่น้องจ้า นี่คือหมากแต้ข่าละ สิเบ็ดได้บ่ตาเอ้ย หมากบักใหญ่หนึ่ง
นี่นะบะ
ไปผ่ามันแบบนั้นมันก็บ่ได้กินในมันแต่ว่า
ผ่าได้ได้
อย่าเพิ่งผ่า
ผ่าเบิ่งเลย
ผ่าผังหัวมันแต่ว่า แกะได้บ่ละ มันแข็งแท้ใด เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน อย่าเผาผ่า อันนี้คือหมากแต้ข่านะพี่น้องเอ้ย
กินไม่ได้วะ
หมากน้อย กินในมัน
มีบ่
เนื้อในข้างในมันแก่บ่ แก่หรืออ่อน
เก็บเอาละ
เก็บเอาจะไปผ่านั่งกิน นี่พี่น้อง หมากแต้ข่า พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่จ๊ะ อย่าคิดเด้อว่าสิหักขวัญมันได้นะ คันบ่ฟันเอานะ ผู้พี่น้อง หมากใหญ่ขนาด นี่แหละจ้าพี่น้อง มันคือหมากแต้ข่านั่นเองจ้า ถ้าในแก่กินบ่ได้แล้วจ้า มันแข็ง อันนี้ในอ่อนมัน งามๆ งามแต๊งามว่านี่พี่น้อง ในมันสวย ว่ามันแก่แล้วบ่ล่ะ
บ่แล้วมั้ง
พอดีกิน ทุบเอาแล้วจ้ะพี่น้อง ว้าย แตกแล้วนะ กระเด็นไปแล้ว ทุบบ่ยากดอก อ้า โอ้ย สวยอยู่พี่น้อง นี่ คือหมากแต้ข่า ผีจังซี่ นี่ ในโอ้ยสวย นี่ โอ้ย งามนะพี่น้องเบิ่งนี่
คือหมากกระติน เห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหมนี่
งามแต่พี่น้อง โอ้ย สวยอยู่
มันนี่
โอ้ย สองในหนึ่งที่นี่ นี่ตีหมากงามๆ นี่
ตีนนะ
สปงามฮะ พอแกะมา หมากนี่แห่งงาม สาดมาปูพี่ซุ
อ้าว ค่อยๆ มันก็ออก
ทุบ เอาทุบ ทุบมันก็แตกแล้ว
ทุบไม่ได้
ทุบส้นนี่มันได้ ส้นเงียงมันนี่ เนี่ย เห็นบ่ แตก สาดมา สาดมาปูกิน
ไม่ใช่
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันทำมากินหมากแต้ข่า ความงามของมันพี่น้องเอ๋ย
เหลือง คือถ้าจะกินต้นเหลืองเนาะ แต่ว่าต้นเหลืองนี่ก็แซ่บกว่า
มันสิอยากแก่เนี่ยจัง
อ้าว หน่อยเลยนะ คือขม
อยากแก่เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
คือขม
แกะเปลือกมันออกพี่น้อง
นั่นแหละ
แกะเปลือกมันออกพี่น้อง
มันรู้ใช่แล้วก็กินบ่เป็น
นี่แกะเปลือกมันออก คือหมากบัวนี่
ดูแกะแต่เปลือกนะมันออกแล้วล่ะ
มันอยากแก่อยู่ไหน
ฮะ
เนาะ อยากแก่แล้วว่า
พอดีแล้วครับ
สีมันออกดำๆ แล้ว
เออ
สีมันอ่อนด้วย
เออ
มันอยากแก่แล้ว
เฮ้ย คือลาย
เอาไม้ตอก ทิ่มไว้ไม้ตอกเข่าอันหนึ่งเด้อ
เออ มาเอา มาได้กะ ไปเอาแต้ข่ามากินดู
มาเอานะแม่
ลูกปีนั่น
ไปกับอุ้มบ่
ไผกับไผ
ยังบ่ลุงกี้
มันแก่
เอาไม้ตอกมาเปลี่ยน
ต้องอ่อนแล้วจังหวาน
เอาแล้ว
ตอกปัดกะ
แซ่บละ เคยกินบ่ เมาบ่
ของยาซองสะบัดในหวยนะ นี่บ่เคย ฮะ
เอา ไป สองคน คนละสองหมาก กินบ่เบิดดอก
แท้ตัดไม้ตอกเขา
งานนี่บ่าว
ตัดไปขายบ่ ไม่
ครับ นำเราแล้ว
เหนียวเชียว
มันอ่อนสิหวานกว่า
แม่นแหละ
อันนี้มันไม่ได้ออกหวานอะไรไง ดำอ่ะ มันสิแก่ๆ แล้ว
กินได้วะ
ฮะ พอแล้ว
คือหมากบัวแหละพี่น้อง หมากแก่ก็จะฝาดฝาด หมากอ่อนก็สิหวาน แก่
แค่นี้เลย หน้าของพ่อมา
กินเป็นบ่ล่ะ เฒ่านี่
สิแม่นจักปีอะเด้อต้นแต้
บ่มีฮาก บ่มีจังกล ฮากมันบ่ลงบ่ได้
ต้นนี้แต่ก่อนมันได้กลนี่เนาะ
ยังฮากมันลงบ่ได้เด้
เกิดในหินเลย จากดินอยู่ใส แต่มันก็ขึ้นใหญ่เซย ก็มีแต่ในนี่ได้ อื่นบ่มี
ในสวนนั่นอยากตายเลย
บ่ขึ้น
กระบักที่มันละ
ไม้มันก็งามนะพี่น้อง ไม้แต้ข่านะ เป็นราคาพร้อมเด้
มันก็แซ่บอยู่ได้ล่ะ
หมากมันก็จะเป็นแบบนี้จ้า
มันเบิดจังไงเลยล่ะ ลูกเบิดจังไงแหละ
ลูกบัวลูกใหญ่
แต่น้อยก็มัน แต่หนามนะ
แต่หนาม
แต่หนามนะแซ่บบ่
จัก
ก็คือกันเนี่ย
ก็คือเนาะ
ป้าบัดบ่เคยกิน
ก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเท่านี้ก็ขึ้นกินตลอดอะแล้ว แล้วก็ทุบ ปอกเปลือกออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง
แม่ต้นนี้กินได้แล้วเป็นตาแซ่บกว่า ต้นสีเหลืองนะเป็นตาแซ่บ
แตกมัน เขาเอ่ยอย่างมันพี่น้อง
งามเนาะ
แตกในหมักแตก
งามงามเลย
แล้วมันแก่มันก็แตกลงมาก็เป็นเม็ดสิพี่น้องแต่มันแข็งเป็นมกกินก็ได้มะขามต้องทุบไหน
อันนี้ ดำๆนะใช่ไหม
ทุบแต่ก่อนหน้าไปมกกินนั่งทุบ
ทุบยำอมไว้
หักโตอันนั้นเด้อเซฟนะ
มันหอมเนาะ แต่มันหอมได้มันหอมกว่าในมะขามมันเลยมันกินยากเออเสือ
ป้าเพิ่นหอม <laughs> เพิ่นหอม
น้องแต่มักแต่นะละ นะ หอมยัง
มาป้า บอกให้คนหน่อย
น้ำกับบ่มี
<laughs> เย็นกองกันอยู่
อ่า ทำกระยานั่น
เฮ็ดหยัง เฮ็ดปวกบ่
ไงปวก เฮ็ดกับบ่ออก ฝนบ่ตกต่อเนื่องเฮ็ดออกไปแล้วไปเล่นน้ำบ่เลยนะ
อืม ยุงเด้อ
เราไปเรามากินหมักแต้ข่าแต้ข่ามันหักแก่ๆเดี๋ยวจักหน่อยคันอ่อนก็นี่จะซื้อหวานคือเนาะหวานคือบัวนี่เม็ดบัวนั่นก็มักกินได้
อืม
มันแก่แล้วมันเริ่มเป็นสีดำแล้วเนี่ย
มันเหนียวเหนียว มันเหนียว
บ่ตอนมันอ่อนๆแล้วก็สิหวาน
เนี่ยมันเริ่มดำแล้วมันแก่แล้ว
เนี่ยต้นใหม่ไหม
แต่มันยังขาวๆอ่อนๆแตกเปาะแตกเปาะมันสิหวาน
ต้นพวกนั้นจะอ่อนหรือแกเออ
แก่แล้วมันเป็นแต่เดี๋ยวมันหลาแม่งเลย
ต้นนั้นก็บ่คือกันค่ะ
มันบอก มันเริ่มแก่แล้วมันเริ่มเขียวแล้วจริงๆมันต้องขาวจั๊วอยู่ยำกรอบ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 
มันบอก ต้นนั้นก็อันนั้นคือกัน น่ะ
มันอยากแก่
ลูกงอนอยู่ ต้นนั้นแห้งโดกเบิ่ง
บ่ค่อยมีใครได้กินนะ สมัยก่อนเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเดี๋ยวโอ้สิยังบ่
อืม โหคือไปนั่งอยู่พุ่นอ่ะนะ
ขึ้นซุมื้อ
แต่มันบ่มี จะบ่มีไปแล้ว
จะบ่มีหมาแล้วมันก็ขึ้นซุมื้อมาเลี้ยงวัวน่ะขึ้นอยู่ซุมื้อ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายซุมื้อขึ้นซุมื้อแต่ก่อนบ่มีซุมื้อบ่ค่อยมีไผมากินเลยเด้ มีไผมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้
แต่ในหาวยังบ่มีนะแต่ก่อน
เออ
เก็บไปเบิด ไปหมกกิน
หมากอ้อนี่มันยังแก่
ลองไปหมกกินก็หาแซ่บนะ
มันหอมกว่าในมะขามอีกไหน
ไปกระทุบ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 ให้มันมุนๆ
แต่มันกินยากซื่อๆต้องทุบก่อน เอาค้อนอันนี้ได้เอาค้อนทุบไปได้แล้วมาทุบ
มันก็บ่ได้แก่
เอาค้อนไอ้ทุบไปแล้วนะไหม ค้อนทุบอิฐ
ตอนเนาะ
<laughs> ค้อนปอได้มาทุบก็สิเลิศดี เก็บไปมุกด้วยล่ะ เก็บไปมุกเคี่ยวกินแมลง ค้อนปอนทุบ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 
เออตัวเงินได้สิ
หอมกว่าในมะขามไหนในแต่
เฮ็ดจังล่ะ
บ่ค่อยมี
เอาต้นมันไปปลูกอนุรักษ์ไว้ เป็นราคาเถอะเด้อ ราคาต้นแต้ข่า พี่น้องรู้จักต้นแต้ข่าบ่จ๊ะ ที่หมากเป็นแบบนี้ ดาวเอาไปให้เด็กน้อยกินอยู่เฮือน Is the fun งามงามพี่น้อง หมากมันในมันนะมึงนี่ สมมุติกินอยู่เฮือน ก็สิเก็บเอาในหา ในดำมันไปทุบ ไปเผาแล้วไปหมกขี้ดินไฟแล้วก็ทุบ ทุบ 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 ทุบ
คือลูกของหินเลย
มันน่าสิออกหวานหน่อยนึงเนาะ จังสิแซ่บ
มันแก่แล้ว มันต้องอ่อนคือหมากบัว เห็นบ่ หมากแก่มันยังฝาดเนาะ หมากอ่อนๆ แบบยังขาวๆ น่ะ มันหย่ำก๊อบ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 นะแซ่บ มันแก่แล้วจนมันก็ขึ้นเขียว เพราะฉะนั้นบ่เนี่ยมันขึ้นดำแล้ว มันใกล้สิดำ
จะมากินหิน
เอาไปหมกบ่ได้บ่
อันนี้ในดำมันซะไปหมกพี่น้อง หมกแล้วก็ทุบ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 
เอาแบบนี้ไปหมกบ่ได้บ่
สับว่าแต่หมากขี้หิน อันนี้คือหมากแต้พี่น้อง ในหมากแต้ เกาลัดที่ไม่สามารถกินได้จ้ะ แข็งโพดโพ หมากแตง ฟังเสียงพี่น้อง แต่หอมเวลาหมกนะ หอมกว่าในมะขามอีก มันสิหอม แต่ติดฟันจักหน่อย ใส่กระตาลง อันนี้ก็เก็บอันนั้นไปใส่กระตานี่
กองดากชะดัง เฮ้ย ดากกระดาเหม็น โอ้ย เหม็นเด้
ผมมีหยังหลายพี่น้อง พากันมาขึ้นหมากแต้กินพี่น้องเอ้ย แต่เสียดายมันแก่เนี่ยจักหน่อย ถ้ามันอ่อนกว่านี้สักสิแซ่บ พี่น้องจ้า กะซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์นะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ้า พี่น้องจ้า
อ้าว เหี้ยแล้ว
สวัสดีจ้า สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกนะ
จักว่า
ลุงพงษ์ว่าอันประทาอะไร
ได้หลายบ่
จุกดิ จู
มันก็ออกแต่มื้อก่อนนะ เขาได้อยู่ได้น้อยเดียว แล้วมันก็บ่เห็นมันออกเลย
สูตรนี้นะมันสิออกหลาย
เขาไปขุดหัวซีดินหอบทีบ เห็ดป่าก็บ่ออก